จากการที่ทาง มีชาวบ้านเขาแจ้งไปที่หนึ่งสามแปดหกครับเมื่อต้นเดือนมี ทางทหารตำรวจยสสามห้าก็ได้ร่วมกันจับกลุ่มเป็นขบวนการนะครับเป็นบิ๊กไบค์ ตอนนั้นเราจับได้ ของกลางเนี่ยยาบ้า หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านเม็ดนะครับแล้วก็ทางไปยึดทรัพย์ได้ประมาณเจ็ดล้าน ผู้ต้องหาทรัพย์ที่ จะต้อง ตรวจยึดอายัดไว้ตามประมวลกฎหมายยาเสพติดซึ่งเป็นตรวจค้นทั้งหมด สิบสาม จุด พร้อมกันนะครับ สิบสาม จุด หก จังหวัดนะครับแต่ว่าหลักๆก็จะอยู่ที่ชลบุรีก็ สามารถตรวจยึดได้ ทรัพย์สินเพิ่มที่ ยี่สิบหก ล้านบาทก็ถือว่าเป็น มาตรการ ท่านย้ำอยู่สี่เรื่องในการเร่งรัดในการลดความรุนแรงของ ของยาเสพติดขณะนี้ก็คือ คือปลุกเปลี่ยนผู้เสพให้เป็นผู้ป่วยคือของพม่าเนื่องจากว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาผมได้ไป ไป ไปตรวจเยี่ยมนะครับขอรับแลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและป้องกัน ยาเสพติดสารตั้งต้นที่ภาคเหนือนะครับทาง ท่านแม่ทัพน้อยพลโทนฤทธิ์ก็รายงานว่าตอนนี้ยาบ้ามัน เข้ามารอจ่อที่จะเข้าชายแดนไทยเนี่ย หลายสิบล้านเม็ด ตำรวจเองก็จะจะต้องไปดูแลพี่น้องประชาชนดูแลความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชน วันนี้ปฏิบัติการตรวจค้นทั้งหมด พร้อมกันนะครับ สิบสามจุดหก จังหวัดแต่จุดหลักๆส่วนใหญ่จะอยู่เจ็ดล้านบาทไปยึดที่ผมยี่สิบหกล้านบาทรวมแล้ว สามสิบสาม ล้านบาทครับ มาตรการ ชาวบ้านเขารู้ครับว่าคนไหนจังหวัดในชุมชนเขาใครขายยาเสพติดเขาจะเป็นคนแจ้งเบาะแสมาพอเขาแจ้งเบาะแสมาเราไปปฏิบัติการความร่วมมือในการแก้ไขปัญหายาเสพติดถึงจะเกิดขึ้นผมเรียนอยู่เสมอนะย้ำนะครับว่าจุดแตกหักในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอยู่ที่ชุมชนถ้าเมื่อไหร่ชุมชนเขาลุกขึ้นมาต่อสู้ร่วมกับภาครัฐเห็นว่าปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาร่วมกันทั้งภาครัฐและชุมชนถ้าเขาลุกขึ้นมาเมื่อไหร่ครับร่วมกันเราสามารถแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนได้ครับ
ขยายผลจากกรณีที่หนึ่งสามแปดหกเนี่ยแจ้งมาทางปปสนะครับว่ามีกลุ่มผู้ลำเลียงยาเสพติดเนี่ยหนึ่งล้านแปดแสนเม็ดนะครับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้ร่วมกันขยายวิเคราะห์เส้นทางทางการเงินพบว่าตัวผู้ต้องหาหลักของเราเนี่ย มีภรรยาและมีกิ๊กหลายคนนะครับอยู่ในหลายพื้นที่นะครับเราก็ เราก็เลยเปิดปฏิบัติการตรวจค้นนะครับแล้วก็ยึดทรัพย์สินได้ในครั้งนี้ ยี่สิบหก ล้านบาทรวมทั้งสิ้นเนี่ย สามสิบสาม ล้านบาทอย่างที่ท่านเลขาธิการ
อำเภอปายนะครับบึงกาฬเลยอุบลเพราะฉะนั้นผมอาจจะมี
ส่วนใหญ่เป็นที่ดินที่ไหนครับท่าน
เป็นที่ทั้งหมดปฏิบัติการที่มีที่ชลบุรีพิจิตร กำแพงเพชร แล้วก็สวรรค์ จะต้องเนี่ยครับก็จะต้องเมื่อเมื่อท่านถูกจับถูกดำเนินการพวกนี้ ก็จะต้องจบอายัดแล้วก็ถ้าท่านสำแดงไม่ได้ก็ต้องตกของแผ่นดิน
เดี๋ยวพาไปดูข้างบนนะที่ผีสื่อครับ
เป็นเป็นทรัพย์ที่ได้มาจาก ที่เชื่อว่านะครับผมเชื่อว่าได้มาจากการค้ายาเสพติดก็ออกคำสั่งไปแล้วเงินเงินที่ที่ได้มาในห่วงนั้นเนี่ยที่เขาเป็นเขาดำเนินการธุรกรรมทางการเงินไปที่ไหนแล้วก็ตามไปที่นั่นครับคือถ้า ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าไม่โดนก็ไม่โดนอายัดไม่ไม่โดนเรื่องทรัพย์ก็จะโดนฟ้องครั้งที่แล้วเราจับหนึ่ง หนึ่งจุดแปดล้านนะครับเขาก็รับสารภาพว่าเขาทำมาสี่ครั้งแล้ว